สมัยนั้นต้องบอกว่าห้าวจริงๆนะครับบาบักฮักกี้ต่อยหลับต่อยร่วงมาหลายรายครับ
เนี่ยครับโดนขวาแล้วครับชนะเพชร ต้องระวังครับ โอ้จิ้มลำตัวบาบัก โอ้โหหมัดโอ้ยโดนดักศอก
เวียงมาแต่ละทีนี่ใจหายวาบจริงๆครับบาบักฮักกี้
โอ้ชนะเพชรครับต้องไม่ตกใจครับ
หวดพับนอก อย่างเรื่อยๆมาเรียงๆครับ ชนะเพชรเกียรติเจริญชัย เน้นช่วงล่างเป็นพิเศษก่อน ในขณะที่บาบักนี่มั่นใจอยู่เลยครับพลังกำปั้น
ก็ยังดูจังหวะอยู่ครับชนะเพชร อ้าวจารย์อวยพรครับวัยรุ่นจากสงขลาบอกแม่นี่อดีตเหรียญทองโอลิมปิกครับ มนัสบุญจำนงครับ
วันนั้นควงคู่มากับครูดามศรีจันทร์นะครับ มาให้กำลังใจชนะเพชร
ชนะเพชรนี่ต้องไม่ตกใจนะครับโอ
โอ้มีเหมือนกันค้รับหมัดขวา
ประมาทไม่ได้แล้วล่ะครับบาบักครับ หมัด 1-2 ดีครับชนะเพชร
โอ้บาบักบอกชอบเลยครับถ้าจะแลกหมัดกันนี่เข้าทางครับของมักครับ หัวล่าง
โอ้นิ่งจริงๆครับเด็กคนนี้
เน้นเจาะล่างเป็นพิเศษเลยครับวันนี้
โอ้ขวาตรงสวย
โอ้โหต่อยลำตัวน่ากลัวครับ วันนี้ข้อดีของชนะเพชรก็คือไม่ฝ่อหมัดของบาบักนะครับ
โอ้ไม่ฝ่อไม่เท่าไหร่ครับสวนตลอดครับ โอ้ใจนี่ใช้ได้นะครับอายุ17ปีแล้วนะครับชนะเพชร เททิ้งลงไปครับ <laughs> โอ้บาบักคิดหนักเลยครับเด็กมันไม่กลัวครับ
ไม่กลัวแถมยังทนกำปั้นได้ด้วย หัวล่างครับเจาะล่าง
หมัด 1-2 ครับหมอตังศอกมาโดนหมัดสวน โอ
อ้าวลื่น้ลื่นลื่น
ย แหมมีโดนเตะขาหน้าไปด้วยครับชนะเพชร หมัดสวนครับจับ รัด ตีไม่ได้ครับ หมัด 1-2 จะสับศอกไม่โดนครับชนะเพชร
ยกนี้เริ่มจะกล้าแลกกำปั้นกับบาบาคักกี้เลยครับหมุนมาวงในโอ้โหต่างคนต่างหมุน รอแค่จังหวะเลยครับทั้งคู่
วงในนี่ไม่ชัดนะครับทั้งคู่ครับ
มีมาซ้ายกระแทก เข้าไปแข้งขวายังติดบัง
จิ้มหมัดซ้ายนี่ทำได้ดีครับชนะเพชร
บาบักนี่อาจจะต้องเปลี่ยนแผนหน่อยนะครับเพราะว่ากำปั้นตอนนี้ต่อยไปแล้ว
ทำ
ชนะเพชรนี่ไม่สะเทือน
โอ้จะมาเล่นวงในนี่ก็แหม่จริงๆก็ไม่ใช่อาชีพถนัดของแกครับบาบักครับ โอ้แข้งซ้ายดีครับชนะเพชร
จังหวะก้มไปกำลังจะต่อยนี่เจอแข้งของชนะเพชรออกก่อนทุกครั้งนะครับทำให้หลังๆนี่หมัดของบาบักนี่ไม่ค่อยออก มีหมัดยับซ้ายโอ้โหแข้งซ้ายถึงครับ มาอีกแล้วครับเข่าซ้าย วงในไม่ชัดทั้งคู่ ก็น่าจะไม่ใช่มวยเข่าอาชีพนะครับ
แต่จิ้มซ้ายหน้าของชนะเพชรนี่ดีครับ โอ้ทำลายจังหวะบาบักได้เนี่ยดูครับ จิ้มยับซ้ายหน้าครับ ถีบซ้าย หมัดซ้ายจิ้มซ้าย โอ้บาบัก เจอ แบบนี้ดักแบบนี้เข้าไม่ถูกเลยครับ
ดูหนักใจเลยครับตอนนี้บาบักฮักกี้
นี่ครับจิ้มกระแทกเย็บซ้ายสองหมัดเลยครับ <laughs> จะมาท้าดวลหมัดครับ ชนะเพชรบอกก็ไม่กลัวครับ
พยายามใช้หมัดแยบซ้ายนะครับบาบักฮักกี้
ดู
หวดล่าง โอ้ชนะเพชรตอนนี้ดูเหมือนว่าจะอ่านจังหวะจับจังหวะได้หมดแล้วแหละครับ
โอ้โหจิ้มแยบซ้ายเข้าอีกแล้วครับโอ้โดนหมัดขวาครับบาบัก
โอ้โหเมื่อมวยหมัดโดนหมัดบ้างครับคราวนี้
เอาโดนอีก
โดนอีกแล้ว
โอ
โอ้้ย
ยโดนหมัดขวาของบาบักหน้าสะบัดครับโอ้ประมาทไม่ได้ครับ
แต่ไม่เป็นไรครับแหมถือว่าทนได้แล้ว ยกนี้น่าจะเดินเครื่องเต็มสูบเพื่อต่อยเลยแหละครับบาบักฮักกี้ ชนะเพชรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นไปอีก ยังไม่ถึงครับหมัดขวา
ดีดแข้งซ้ายของบาบักครับโอ้สถานการณ์นี่ ยังดูไม่ออกครับ โอ้
โอ้ยโดนหมัดครับ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าประมาทนะครับหมัดของบาบักฮักกี้นี่แรงครับ โอ้แข้งขวาดีครับไต่ฝังบาบักเกี่ยวไว้ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
โอ้โหเผลอไปหน่อยครับชนะเพชร
ต้องชัดเจนหน่อยครับต้องชัดเจนเยอะๆกว่านี้ ขยับรอโอ้โหชายโครงก็เปิดโล่งครับต้องเตะแล้วครับแบบนี้
โอ้โห หมัด 1-2 ครับ โดนปลายปลาย โอ้บาบักนี่แกขยันจริงๆครับ เอ้าโดนหมัดของชนะเพชรไปเหมือนกันครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับอายุ17เท่านั้นเองครับชนะเพชรครับแต่ต่อยได้นิ่งมากครับ
โอ้และใจใหญ่จริงๆครับ ต่อยขวาไปครับลอดกาด มีหลงลำตัวบ้างครับบาบัก เหลืออีก1 นาทีนะครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของยกสุดท้าย
แข้งซ้ายหน้าก็ยังทำงานได้ดีครับบาบัก
แต่ทีมงานของบาบาก็เร่งแล้วครับให้เดินครับ ต้องรีบเผด็จศึกครับ
โอ้บาบักเองก็แตกนะครับดูครับมีเลือดไหลบริเวณสันจมูกครับ โอ้เนี่ยครับพิษหมัดแยบของชนะเพชรเนี่ยครับ มันอาจจะไม่ได้หนักได้แรงครับแต่กระแทกซ้ำไปบริเวณเดิมๆเรื่อยๆครับ มันก็สร้างความบอบช้ำครับ
แห่เข้าใกล้นี่รวบไว้เลยครับ Safety first พยายามจะต่อยสวนยังไม่โดนครับชนะเพชร
อ๋อแล้วก็เป็นบาบักฮากี้ครับแม่ อาศัยเนี่ยครับได้ประโยชน์จากการเป็นมวย fighter ครับเดินชนครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับ